สำหรับใครสนใจเติมเกม FC Mobile ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลยจัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
มาครับเรามาอยู่กับกิจกรรมใหม่นะวันนี้ Retro Star นะครับหรือว่ากู้ตดเกมปุ้ยตู้กดเกม <laughs> มาอย่างแรกก็มี Star Pass อยู่แล้วครับ ก็จะได้เป็นหลุยส์ฟิโก้เก้าเก้านะ อาร์ ดับเบิลยู แล้วก็นี่เลยมาแจกเป็น Stoichkov แอล ดับเบิลยู ครบเลยฮะ รอบนี้มา อาร์ ดับเบิลยู แอล ดับเบิลยู อันนี้ก็กดเข้ามาดูนะ ก็จะเป็นเมนู อาร์เคด ย้อนยุคนะฮะ ก็น่าจะทำ quest ตามที่เขากำหนดก็มากดหีบก่อน แล้วก็กดฟรีได้ทุกวันนะครับ จริงๆก็ไม่ยากนะ ก็กดมาปุ๊บ อันนี้มาดูตรงนี้ มันก็บอกว่าให้ปลดล็อกหลังจากเล่นเกม skill และแมตช์ใน Challenge Arcade ก็คือโหมด Challenge หรือว่าในนี้นั่นเองนะครับ แล้วเราก็เลือกสักทีมหนึ่งนะครับ ให้เป็นทีมของเรา ผมเลือกมาดริดแล้วกันนะครับ อยากเล่นเอ็มบัปเป้ไม่รู้มายังเอ็มบัปเป้ ผมก็เลือกแล้วนะ เสร็จทีนี้เลือกอันหนึ่งละ มันเลือกไม่ได้แล้วนะ เลือกได้อันเดียว แล้วก็กดมาที่เลเวลหนึ่ง เลเวลสองยังไม่ปลดล็อก ก็คือเล่นตามนี้ไปเลยครับ มันน่าจะปลดล็อกตามเลเวล แล้วก็ต้องเก็บไอตัว Retro Star ด้วยนะครับ น่าจะอารมณ์เหมือนเล่นไอคอนอะที่เป็นเจอราด เอ่อ ตอเรส ชาบี้ อะไรเงี้ย อ่า อันนี้ก็คือมาเปิดมาเป็นสติกเกอร์ใช่ไหมอันนี้ อันนี้ก็เครดิต อ่า แล้วก็มาดูเมนูหลังนะครับ รางวัลย้อนยุค ย้อนยุค อ่า นี่ก็เป็นสัปดาห์ทั้งหมด สี่ สัปดาห์นะ ก็จะเป็นสัปดาห์ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ยังล็อกอยู่นะครับ สัปดาห์ที่หนึ่งก็ประมาณนี้ เนี่ยมันก็เขียนอยู่แล้ว หลังจากซื้อรางวัลพรีเมียมทั้งหมดนะครับ สี่ สัปดาห์ นี่เลย ก็น่าจะมาซื้อตรงนี้นะครับ ก็น่าจะ เจ็ดร้อย คูปอง เดี๋ยวก็คงเล่นจากอาร์เคดเนี่ย น่าจะได้มานะครับ น่าจะได้ตรงนั้น แล้วก็มาแลกซื้อตรงนี้ พอซื้อตรงนี้ครบก็อาจจะได้มาลุ้นตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็อยู่ที่ดวงอีกว่าจะได้ตัวไหนเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมาจับเป็นสุ่ม สิบ รางวัลทีเดียว ก็จะมีลุ้น เก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ได้มาร์คเคเนาะ แล้วก็ได้เพชรแดง ห้าพัน เพชร แล้วก็เงินสดนะครับ ก็จะมีดูโฆษณาด้วยนะ สาม ครั้งต่อวันจะได้ สามสิบ อ่า Retro Star นะครับ แล้วก็อันนี้กด อ่า ด้วย fc Point นะครับ สำหรับสายเติมนั่นเองนะครับ แล้วก็มาดูการแลกตั๋วตรงนี้ก็สามารถเอาเหรียญ U เนี่ย โทเค็นสากลมาแลกได้นะครับ ผมก็มีนิดหน่อย มีนิดหน่อย มีนิดหน่อย อ่า แลกไปก่อน แลกให้หมด อ่ามันแลกได้ทีเดียวด้วยนะสมัยนี้ อ่าผมน่าจะแลกสักร้อยห้าสิบ ไม่ใช่ดิตะกี้แลกเท่าไหร่ หกสิบ ลดอีกนิดนึง โอเคห้าสิบหกนะ อันนี้ก็ ประมาณนี้ผมว่ากิจกรรมก็ไม่ได้ งงๆอะไรนะ ก็ทำตามตามสัปดาห์ด้วยมันก็ไม่ได้แบบจะได้ง่ายๆเนาะเนี่ยมันก็กดได้ ไม่มีอะไรก็เนี่ยมาเล่นแรงค์ตรงนี้แล้วก็อันนี้สัปดาห์ที่หนึ่งก็แจกไปฟรีๆเลยสัปดาห์ที่สองก็แจก นะครับก็คือรอเป็นสัปดาห์ ต่อเวลาพิเศษหายไปแล้วอืมอันนี้ก็คือ กระจกก็ Dynasty ยังอยู่นะครับไอคอนก็ยังอยู่นะครับส่วนต่อเวลาก็จบ ไม่น่าจะมาละแล้วก็มาดูแลกเปลี่ยนว่ามีอะไรมั่งนะฮะ อ่ะก็มีเก้าสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยหนึ่งมาเปลี่ยนละเออน่าสนใจแต่ก็ใช้นักเตะเหมือนเดิมนะมาแลก อ่าแลกแลกเปลี่ยนยังเหมือนเดิม แต่แค่เปลี่ยนนักเตะเนาะก็รอดูกันต่อไปครับสำหรับเรื่องต่อเวลานะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมคิดว่าน่าจะมาแน่นอนแต่เขาอาจจะกำลังปรับเปลี่ยนอ่ารูปแบบนิดนึงนะดูทรงนั้น